มืองเป็นที่พึ่งพา ทำให้ประชาชนในตำบลกระสัง มีสุขภาพไม่เจ็บ ไม่ป่วย และขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ท่านเคารพนับถือ จงดลบันดาลให้ทุกท่านมีแต่ความสุข พูนผลด้วยอายุวรรณะสุขะพละ โดยทั่วกัน ผมขอเปิดโครงการสัปดาห์ราชประชาสมาสัยอำเภอเมืองบุรีรัมย์ประจำปี 2556 ณ บัดนี้ครับ
ครับกราบขอบคุณท่านประธานในพิธีท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์นะครับลำดับต่อไปครับ ขอเชิญทุกท่านยืนขึ้นเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถครับ ครับขอบคุณครับ ครับ เชิญท่านประธานด้านหน้าครับผมครับ